สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พัทยา
ใช่แล้ว
เออนะครับ
แต่ไปที่ไหนยังไม่มีสถานที่ค่ะ
จริงๆเป็นทริปของการที่ไปสัมมนา
สัมมนา แต่ว่าสัมมนาคืองานรอง เที่ยวคืองานหลัก ไว้เดี๋ยวถึงพัทยาแล้วค่อยมาดูกันใหม่นะคะว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง
โอเค นี่ก็ถึงอู่ตะเภาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหารถแท็กซี่นะครับ เพื่อ ขึ้นไปที่โรงแรมที่พักที่อยู่ในพัทยา ห่างกันอยู่ประมาณ 40 กว่ากิโลเมตรนะครับ ทริปนี้ไม่ได้ขับรถมาเองก็เดี๋ยวจะต้องหารถนะฮะแท็กซี่ไปกันนะครับผม ตอนนี้เราได้รถแท็กซี่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวรอรถมารับนะครับ ก็พอดีจองไว้ตอนวันกลับด้วยทีเดียว ในราคา 1,800 บาท
ไปกลับ1,800ค่ะถ้าไปอย่างเดียว1,100
ไปกลับ 1,800นะครับ ใครที่มาถึงอู่ตะเภาก็ ลองมาติดต่อได้นะครับสำหรับรถแท็กซี่
จริงๆรถตู้ก็มีนะคะรถตู้แต่ว่ารถตู้ต้องนั่งแข่งแล้วก็ไม่มีเวลาออกนะคะ
ใช่
ตู้ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็เลือกเป็นรถแท็กซี่นะครับ เดี๋ยวรอรถไปโรงแรมแล้วเดี๋ยว เช็คอินที่โรงแรมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ โอเค นะครับ ถึงที่พักแล้วเดี๋ยว มาเช็คอินกันก่อน กำลังเดินไปที่ห้องพักนะครับ คือดีตรงที่อันนี้เขาบอกว่าอะไรนะ กินได้ฟรี ของทั้งหมดในห้องกินได้ฟรี มีอันนี้ แล้วก็มีแค่น้ำ แล้วก็มีน้ำ
ก็มีแค่นั้นแหละ
โค้กกับน้ำผลไม้ แต่ก็ยังดีกว่าที่อื่นเพราะว่าที่อื่นมีแต่ น้ำเปล่า อันนี้มีขนมให้นะครับ จุดพีคที่น่าจะเป็นชักโครกที่ ไม่มี ที่กดชำระนะจ๊ะ มันจะเป็นเครื่องอันนี้แทนนะครับ หลังจากที่แวะพักที่ที่พักแล้วนะครับ เอาแรงกันแล้วเราก็มาเดินที่
Terminal 21 ค่ะฉันจะมาละลายซับ
ปกติ ถามหรือยังถามหรือยัง ถามหรือยัง
ไม่ต้องถาม
อะไรวะ
ถามตัวเองพอ
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะมีร้านไหนบ้างนะครับที่อุดรเนาะ
ใช่
อุดรไม่มีแต่ที่นี่มีนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน รู้สึกว่าวันนี้เขาจะมีงานอะไรสักอย่างนี่แหละ ไปเดินมาแล้วนะครับ เป็นไง
ก็
มันก็เดินไม่หมดหรอกคือถ้าเดินหมดเนี่ย
มันก็เหมือนห้างบ้านเราแหละเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะดูอะไรอยู่
คือถ้าเดินหมดเนี่ยมันก็คงจะเมื่อยนะครับ โอเคตอนนี้เราเรียกแท็กซี่แล้วรถก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งร้านนั่งชิล ชื่อร้านว่า Surf and Turf ครับ มาถึงแล้วนะครับ Surf and Turf นะครับตอนนี้เดี๋ยวเจนี่กำลังเลือก เมนูอาหารอยู่นะฮะตอน
จุ้งจุ้งจุ้ง
มาเพื่อสิ่งนี้
จุ้ง
<laughs> โอเคนะครับตอนนี้เป็นช่วงบรรยากาศกำลังดีนะครับตอนนี้กี่โมง 5:30
5:30 มาไม่ทันหน้าหาดหน้าหาดเต็ม
นะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ดูหน้าหาดนะ
ให้ดูนะ ข้างล่างจะเป็นติดหาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ สั่งอาหารกันก่อนนะฮะว่า วันนี้จะชิมอะไรดีนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีอะไรอร่อยนะว่าเราสั่งอะไรกันมากินบ้างนะครับในวันนี้นะโอเค สวัสดีครับ ตัดมาวันนี้วันที่ 3 แล้วนะครับ วันแรกเราไปที่ Surf and Turf นะครับ แล้วก็วันที่ 2 เป็นวันของการ สัมมนานะครับของทางกรุงศรีด้วยนะฮะ แล้ววันนี้ก็วันที่ 3 ตัดผมกลับมาเดินที่ Terminal 21 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มานั่งรอน้องอีกคนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไป กินที่ร้านกาแฟชื่อว่าร้านมองช้างนะครับ ส่วนจะมีอะไรอร่อยหรือว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปติดตามกัน ฮัลโหล เป็นไงบ้าง
ตาบวมๆสงสัยนอนเยอะ
เป็นไงบ้าง2 วันนี้พัทยา
โอเค ไม่ได้ค่อยได้ไปไหนเพราะว่ามาสัมมนาแต่ว่าเมื่อวานสัมมนาของธนาคารกรุงศรีเลี้ยงดีมาก ปูตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่ อร่อยค่ะอร่อยได้สาระความรู้ด้วย
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณกรุงศรี
ขอบคุณกรุงศรีมากเลยนะคะ
ดูชมหน้าของคนมาสาย คนมาสาย
แค่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเอง <laughs> อันนี้อะไรนี่ รับฝากสัมภาระ
คาเฟ่มองช้างเนี่ยมันต้องผ่านไปทางนี้แหละเขาบอกแล้วมัน
ขวา ถูกแล้ว <laughs>
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว แสดงว่ามีคนให้เยอะเหรอครับวันหนึ่ง อ๋อมีคนให้เยอะ เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นก่อน ก็จะมีป้อนนมแกะนะครับ อันนี้ นี่ อะไร อะไรอ่ะ มองกล้องหนึ่งสอง หนึ่งสอง อันนี้สั่งอะไรครับ
เอาเหรอ
สั่งอะไร
ข้าวผัดป
ข้าวผัดูปู
หวาน
เอาน่ากิน
ต้องทำดีอ่ะ
น่ากินอยู่นะเนี่ย
ข้างล่างคือ
ข้างล่างคืออะไร
ผัก
อ๋อ
ค่ะ
ทำดีทำดี
นี่ค่ะ จ้ะ
ดี อาหารที่นี่ไม่มีผงชูรสนะครับ ส้มตำอร่อยอยู่นะ ใช้ได้ ข้าวผัดปูก็จะ159นะจ๊ะ
ปูไม่ซันเลย
น้ำ 69 79 บาทประมาณนั้นนะครับ ก็ราคาของเหมือนที่ท่องเที่ยวทั่วไปก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูโชว์อาบน้ำช้างนะครับ มันสูงไหมเนี่ย มันสูงไหม
สูงอยู่วะ
<laughs> เร็วๆเร็วๆเอารูปมาดูหน่อย ขากลับก็มีของฝากด้วยนะ เป็นเหมือนแบบ ถ่ายรูปนะครับ เขาก็จะเหมือน มาถ่ายให้ใช่ไหม เราก็จะมาแบบว่า
ตอนที่เราเที่ยวอยู่เขาก็จะถ่ายแหละถ้าเราให้อาหารเขาก็จะถ่าย
เออ
เราถ่ายมุมไหนก็จะมีตากล้องแต่ละมุมไว้เขาก็จะเก็บภาพเผื่อแบบมาทำเป็นแบบที่ระลึกของที่ระลึกเผื่อใครอยากได้นะคะ
นะครับ
100 บาทค่ะ
100 บาทแล้วก็มี รู้สึกจะมีกรอบใหญ่ด้วย กรอบใหญ่อันนี้กี่บาทอันนี้150ก็โอเคนะครับ กำลังจะเดินทางกลับนะครับเดี๋ยวจะลงไปเช็คอินนะครับแล้วก็ไปซื้อของฝากที่ Terminal 21นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะ บินกลับอุดรธานีนะครับในช่วงบ่ายๆนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องของรุ่งนิรันดร์ Channel นะฮะฝากกด ติดตามนะครับ Subscribe นะฮะกดถูกใจคลิปนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมใน part ของ เจ๊นีพี่ลูกหมูนะครับ vlog ของเรานั่นเองนะครับรายการอื่นๆก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะกินเที่ยวกันนะครับรุ่งนิรันดร์สไตล์รุ่งนิรันดร์ Channel ช่องของเรานะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีรายการอะไรเพิ่มเติมมาเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับฝากด้วยแล้วครับรุ่งนิรันดร์ Channel